สวัสดีครับพบกับสุรคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ว้ายมันก็เตรียมจวดเลยครับพี่น้องแนวนี้ ของดีเมืองมักกะโรนีนะครับมานูโคเน่ใจลอยถึงหลุมผีแหล่งข่าวปูดเตรียมสลับขั้วเซ็กซี่มกราคมนี้มีบันเทิงนะฮะ เตรียมหมอลำไว้อันแต่เซิงไว้แล้วพี่น้องเอ่ย เอาแล้วไงแฟนผีมีเฮนะฮะล่าสุดสื่ออิตาลีประคมข่าวใหญ่ว่าแมนยูยุคเฮียรูเบน อมริมกำลังจะได้ร่างทองคนใหม่มาคุมกลางเมื่อมานูโคเน่มิดฟิลด์ตัวตึงของโรม่า ดันมีใจอยากมาจอยในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบออกหน้าออกตา งานนี้บอกเลยครับว่าคนมีใจอะไรก็กั้นไม่ได้กู้ซากอันดับที่15โดยขึ้นมาอยู่อันดับที่6อมริมเตรียมช็อปแหลกแก้เขิน จำสภาพนัดชิงยูโรปาลีกที่แพ้ไก่จนอดไปฟุตบอลยุโรปได้ไหมครับ แถมจบอันดับที่15เมื่อซีซั่นก่อนจนโดนล้อกันทั่วบ้านทั่วเมือง ตอนนี้อมริมไม่ได้มาเล่นๆแล้วนะครับพี่น้องผลงานล่าสุดเพิ่งตบนิวคาสเซิลคาบ้านมันมาดแถมตัวใหม่ที่ซื้อมาอย่างเอ็มบูโมและกุนย่าก็เล่นโคตรดีจนแฟนบอลลืมชื่อซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพงในอดีตไปหมดแล้ว ตอนนี้ผีแดงเลิกบ้าแบรนด์เนมแล้วนะครับเน้นมาใช้ของดีมีคุณภาพ สมเหตุสมผลสักที และเป้าหมายต่อไปก็คือไอ้หนุ่มคนนี้แหละมานูโคเน่ วงในแฉดิวลับสลับขั้วเซิร์กซีฟรานเชสโก เทโอโดรินะครับนักข่าวสายอิตาลีออกมา confirm นะครับว่าข่าวนี้ไม่ได้มโนแหล่งข่าวหลายสายยืนยันตรงกันว่าโคเน่เตรียมโบกมือลาโรม่าชัวร์และสถานีต่อไปก็คือโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ไฮไลท์เด็ดมันอยู่ตรงนี้มีข่าวลือว่าอาจจะมีการเซ้งต่อโจโจซึกซีกองหน้าสายคอนเทนต์ของผีแดงไปสลับขั้วให้กับโรม่าแทน โรม่ากำลังหิวกองหน้าและแมนยูก็อยากได้กองกลางใส่บู๊ โคเน่ส่งสัญญาณชัดว่าอยากมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับแมนยูใจจะขาด แล้วมานูโคเน่คือใครล่ะครับเก่งแค่ไหนหรือแค่ย้อมแมว สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าหมอนี่เป็นใครและคือใครมานูโคเน่คือกองกลางในวัย24 ปีดีกรีเด็กปั้นจากฝรั่งเศสเคยไปอาละวาดในบุนเดสลีกาเยอรมันกับกัดบักมา3 ปีจนโรม่าต้องรีบไปสอยมา สถิติพอสังเขปนะครับลงเล่นให้กับโรม่าไป66 นัด อึดถึกทน ถนัดบทบาทกองกลางตัวกลางไปจนถึงกลางรับ สายไปกวาดเช็ดถูเหมาะมากกับการเอามาช่วยวิ่งไล่บอลแทนพี่ๆในทีมที่เริ่มวิ่งไม่ค่อยออก สรุปสั้นๆนะครับเดือนมกราคมต้องเห็นเซ็กซี่เก็บกระเป๋าไปอิตาลีและมีกองกลางผมฟูๆมาเดินเล่นที่แมนเชสเตอร์ก็ไม่ต้องสืบนะจ๊ะของเขาแรงจริง แฟนบอลงงนักเตะก็งงอโมริมเคลียร์เหตุผลถอดคาซิมิโร่ทั้งที่แมนยูโดนโหมบุกอย่างหนัก รูเบน อโมริมนะครับออกมาอธิบายถึงการตัดสินใจที่ทำให้แฟนบอลตั้งคำถามนะครับ หลังถอดคาซิมิโร่ออกทั้งที่แมนยูโดนนิวคาสเซิลโหมบุก รูเบน อโมริมนะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาชี้แจงถึงการตัดสินใจที่สร้างความงุนงงให้กับแฟนบอลในโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังเลือกถอดคาซิมิโร่ออกจากสนามในนาทีที่ 60 ของเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านเฉือนชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 1-0 แบบเสียวหูดาก เจ้าดังกล่าวนะครับถูกตั้งคำถามอย่างมากเนื่องจากแมนยู แม้จะเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนแต่กลับโดนทีมเยือนบุกหนัก กดดันอย่างต่อเนื่องขณะที่คาซิมิโร่กำลังทำงานได้ดีกุมจังหวะแดนกลางได้อย่างอยู่หมัดและช่วยตัดเกมรุกของนิวคาสเซิลได้ตั้งหลายครั้ง อย่างไรก็ตามอมริมยืนยันถึงการเปลี่ยนตัวครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมการแข่งขันที่แน่นเอียดแต่อย่างใดแต่การตัดสินใจเชิงแท็กติกตามสถานการณ์ในสนามนะฮะ ไม่ใช่เลยนี่คือเกมที่สำคัญที่สุดอมริมกล่าวในจังหวะนั้นผมไม่อยากถอดมาตูกุญญาออกเพราะผมรู้สึกว่าเขาเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ช่วยให้ทีมได้หายใจผมจึงขยับเข้าไปเล่นเป็นหมายเลข10กุนซือชาวโปรตุเกสยังอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าความสดของนักเตะคือปัจจัยหลัก แจ็คเฟชเชอร์ยังสดพอที่จะเล่นต่อขณะที่มานูเอล อูกาเตก็สดกว่าคาซิมิโร่ เราต้องเสี่ยงเพราะพวกเขาเริ่มเล่นลูกวิ่งเข้ามาโจมตีจากลูกเตะมุมบ่อยมาก และผมรู้สึกว่าคาซิมิโร่อาจจะลำบากกับสถานการณ์แบบนั้น สุดท้ายการตัดสินใจของอมริมก็ได้ผลนะครับแมนยูอาศัยวินัยเกมรับและความรัดกุมในช่วงท้ายเกมรักษาสกอร์นำ 1-0 เอาไว้ได้ พร้อมเก็บ3แต้มคะแนนสำคัญต่อหน้าแฟนบอลในโรงละครแห่งความฝันนะฮะ ยกนิ้วให้เลยการี่ เนวิลยกย่องหนึ่งแข้งแมนยูฟอร์มเด่นสุดเกมชนะนิวคาสเซิลพรีเมียร์ลีก ยกนิ้วให้เลยนะครับการี่ เนวิลยกย่องหนึ่งแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มเด่นสุดเกมชนะนิวคาสเซิลในศึกพรีเมียร์ลีก ต้องยกนิ้วให้เลยนะฮะ กูยกให้มึง4นิ้วเลยนิ้วตีนนิ้วมือนิ้วโป้งตีนนิ้วโป้งมือยกให้เบิด กูรูดังลูกหนังชื่อดังออกมายกย่องไฮเดน เฮฟเว่นนะครับปะการังดาวรุ่งของปีศาจแดงแมนยูทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟอร์มเด่นสุดเกมชนะสาริกาดงนิวคาสเซิลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งทางแกรี่ เนวิลนะครับออกมากล่าวว่าเขาไฮเดน เฮฟเว่น ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเขาคนนี้เล่นได้ดีจริงๆโดยเฉพาะลูกกลางอากาศที่เขาจัดการได้หมด เขาสมควรที่จะได้รับอ้อมกอดแห่งความชื่นชมและยินดีจากลูกชอเพื่อนร่วมทีมและทีมงานสตาฟโค้ช เขาทำได้ดีมากจริงๆสำหรับปีศาจแดงแมนยูนะครับมีโปรแกรมลงสนามนัดต่อไปด้วยการเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ในค่ำคืนวันที่ 30 ธันวาคมนี้ฟาดแข่งกันตามเวลาประเทศไทยตี 3:15 นาทีนะครับเด็กอีลาพี่น้องสิปีใหม่พอดีเลยบ่ตอนนี้ ไปฟังคีนคอมเมนต์หลังเกมแมนยูใช้หลัง 4 กำราบนิวคาสเซิลขึ้นที่ 6 พรีเมียร์ลีก รอยคีนนะครับกูรูหนังคนดังออกมาคอมเมนต์หลังจบเกมแมนเชสเตอร์ใช้หลัง 4 กำราบนิวคาสเซิลขึ้นที่ 6 พรีเมียร์ลีกรอยคีนกูรูหนังคนดังออกมาคอมเมนต์หลังจบเกมปีศาจแดงแมนยูนะครับทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทัพของรูเบน อมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสใช้หลัง 4 กำราบสลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 1-0 ในเกมลีกนัดสำคัญล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเกมดังกล่าวนะครับเจ้าบ้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูโทนประตูเดียวในเกมนี้เหนือทีมเยือนสาลิกันดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจากแพทริกโดกูวิงแบ็กซ้ายที่โยกมาเล่นเป็นปีกขวาก่อนทำประตูได้ในนาทีที่ 24 ของเกมแข่งขันทำให้เก็บ 3 แต้มดังกล่าวขึ้นอันดับที่ 6 ด้วยการมี 29 คะแนนจากการลงสนามไป 18 เกม ล่าสุดนะครับรอยคีนออกมากล่าวว่าผมว่านี่คือชัยชนะที่สำคัญมากๆนะสำหรับแมนยูพวกเขาคว้าชัยชนะในเกมที่เล่นได้ไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเกมรับที่มีปัญหาแต่สุดท้ายก็เป็นคลีนชีทได้นี่คือเรื่องที่ดีแน่นอนว่ามันอาจจะเป็นชัยชนะที่อึดอัดอย่างที่ผมบอกว่ามันคือชัยชนะที่มีความหมายนี่คือจุดเริ่มต้นของโมเมนตัมที่ดีและอย่าเพิ่งหลงระเริงและพวกเขาต้องเดินหน้าต่อไปและยังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาอีกเยอะนะฮะ ก็ยังบ่ส้มได้ละร้อยคีนก็ยังอันบอกว่าเล่นบ่ดีแต่ได้ชัยชนะครับเดี๋ยวรอฟังว่าเพิ่นสิส้มตอนใดครับพี่น้อง มีบทเรียนอมรินเผยเหตุผลปรับแผนแมนยูใช้หลัง 4 ดับนิวคาสเซิล สร้างอันตรายได้จริงรูเบน อมริมนะครับเปิดใจเหตุผลมาใช้ระบบกองหลัง 4 คนพาแมนยูเชือดนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 1-0 เกมบ็อกซิ่งเดย์ซึ่งเป็นทางเดียวที่สร้างอันตรายได้จริงพร้อมชมดอกกูและอูกเตเล่นเด่น รูเบน อมริมนะครับเฮดโค้ชแมนยูกล่าวว่าสาเหตุที่ใช้ระบบกองหลัง 4 คนในเกมชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 1-0 แบบเสียหูดากในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโปรแกรม Boxing Day เป็นเพราะมองว่าจะสร้างความอันตรายได้มากกว่าในการใช้แผนการเล่นแบบเดิมเมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ในเกมนี้ และนี่อมริมนะครับสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการจัดแผนกองหลัง 4 คนทั้งที่เจ้าตัวเคยยืนกรานอย่างหนักแน่นว่าจะไม่เปลี่ยนแผนการเล่นจะไม่เปลี่ยนระบบที่ใช้แผงกองหลัง 3 จนถึงขนาดเปรยว่าต่อให้พระสันตะปาปาจะทรงมาเกลี้ยกล่อมตนก็จะไม่ยอมเปลี่ยนระบบนะครับเอาบัตรนี้มันคือเปลี่ยนละบักฮานี่แม่สำหรับแนวรับของแมนยูในเกมนี้มีริซาโด มาร์ติเนสกับไฮเดนเฮดเวนยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กส่วนลูกชอประจำการเป็นแบ็กซ้ายและดิโก้เดโรยืนเป็นแบ็กขวา ในส่วนของแผงกองกลางนั้นแพทริกเดอกูได้เป็นตัวจริงในฐานะปีกขวาส่วนมาตุกัญญารับบทปีกซ้ายขณะที่คาซิโมโรและอูเกเตก็ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางโดยให้เมสันเมาส์เป็นกองกลางตัวรุกและมีเบนจามินเชสโกยืนค้ำเป็นหอกตัวเป้า ซึ่งประตูชัยของแมนยูก็มาจากการยิงสุดสวยของดอกูในนาทีที่ 24 ขณะที่ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอมริมก็เหมือนจะปรับทัพให้ทีมกลับมาเล่นในระบบกองหลัง 3 คนอีกด้วย และนนท์ถามว่าทำไมถึงใช้แผน 4 แนวรับในเกมนี้แล้วนั้นอมริมก็ตอบว่าผมคิดว่าที่ผ่านมาเราก็ใช้เวลาร่วมกันเยอะมากๆรวมถึงเคยมีช่วงเวลาที่เลวร้าย ที่ในขณะเดียวกันนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ทีมได้ซึ่งบรรดานักเตะที่มี ประสบการณ์สูงก็สามารถช่วยคนที่เป็นดาวรุ่งได้ ในครึ่งแรกผมคิดว่าเราแสดงเห็นว่ามันเป็นระบบที่ดีในระบบแผงหลัง4คน คือวิธีเดียวที่จะสร้างความอันตรายได้มากกว่าเดิมจากการที่มีผู้เล่นหลายคนยืนอยู่ข้างในแถมมันยังช่วยให้เราเก็บบอลได้ดีกว่าเดิมอีกด้วย ผมจำได้ว่าปีก่อนเราแพ้จังหวะดวลตัวต่อตัวตรงริมเส้นหลายครั้งในเกมที่แพ้นิวคาสเซิล 2-0 ดังนั้นวันนี้เราเลยพยายามหาทางทำให้นักเตะเล่นได้ง่าย วันนี้เราให้ดอกูเล่นในบทบาทที่เขามีส่วนร่วมกับเกมรุกมากกว่าเดิมมันเป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบของเขาต่างไปจากที่ผ่านมาเขาสามารถเสียบอลได้โดยไม่ต้องส่งผลเสียกับทีมมากนักได้เยอะกว่าเดิมซึ่งผมคิดว่ามันช่วยทำให้แพทริกเล่นได้ดีขึ้นอุกาเตเองก็เล่นได้ดีมากๆนะฮะโอ้ หลังซีกับหวานอยู่ด้วยแหละครับพี่น้องก็คืออยู่ด้วยแหละครับพี่น้องหรือว่าจังไหนครับ ของจริงกำลังมาเมสันเมาท์มั่นใจก็ไร top four กับแมนยูแฟนผีรอชมเมสันเมาท์นะครับมิดฟิลด์จอมพริ้วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อตนกำลังจะกลับมาเล่นได้ top form อีกครั้งพร้อมชี้อาจจะเจ๋งกว่าเดิมอีกด้วยหลังจากที่ผ่านมาประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับสอนเขาเมสันเมาท์กองกลางดาวดังชาวอังกฤษของแมนยูนะครับแสดงความมั่นใจว่าตอนนี้ตนใกล้ที่จะกลับมาเล่นฟุตบอลด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้งหรือร่างทองหลังจากที่ได้ลงสนามโชว์ฝีเท้าอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้นะฮะฝ่าวมาน้องลากุทาอยู่ ดาวเตะในวัย 26 ปีนะครับย้ำจากเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2013 แต่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานของตัวเองเลยแถมเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องแต่สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปในฤดูกาลปัจจุบัน ผมคิดว่าตอนนี้ผมกำลังเข้าใกล้กับการมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองอีกครั้งด้วยประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมมีรวมถึงสิ่งต่างๆที่ผมผ่านมาตลอดผมเชื่อว่าระดับการเล่นของผมสามารถสูงกว่าที่เคยเป็นมาได้อีกตลอดช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมามันยากมากที่จะกลับไปเล่นในระดับเดิมแต่ตอนนี้ผมมีช่วง pre-season ที่ดีได้ลงเล่นหลายเกมมีนาทีในสนามอย่างต่อเนื่องผมเลยมีความรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้กับการมาอยู่ในจุดเดิมอีกครั้งเมาส์กล่าวนะครับหลังจบเกมที่เตะกับนิวคาสเซิลนะครับสุดยอดน้องลาเอ้ยอ้ายกระทาตัวคือกันนั่นแหละ ลิโอมั่นใจเลเมนนายทวารที่ใช่ของแมนยูเชื่ออยู่ค้าแข้งกับปีศาจแดงได้นานเกิน10 ปี ลิโอมั่นใจเลเมนนายทวารที่ใช่สำหรับผี บ่ใส่ยังไงมันเสพจนมือแตก ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค้นพบผู้รักษาประตูที่เหมาะสมกับทีมในระยะยาวแล้วพร้อมอวยเซเนอร์เลเมนสามารถอยู่ค้าแข้งกับปีศาจแดงได้นานอีกถึง10 ปี ปีศาจแดงนะครับเซ็นคว้าตัวเลเมนมาจากรอยัลแอนต์เวิร์ปของลีกเบลเยียมด้วยค่าตัวเบื้องต้นแค่18ล้านปอนด์ในช่วงท้ายของตลาดการนักเตะ ช่วงซัมเมอร์ก่อนย้ายมาพรีเมียร์ลีกในทวันทีมชาติเบลเยียมลงเล่นในลีกเบลเยียมเพียง52นัดเท่านั้นและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถูกตั้งคำถามว่าเขามีประสบการณ์มากพอที่จะเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงในทันทีเลยหรือไม่แต่ผู้รักษาประตูในวัย23ปีเริ่มต้นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างแข็งแกร่งและหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในเกมชนะนิวคาสเซิล 1-0 ในวันบ็อกซิ่งเดย์เฟอร์ดินานด์มั่นใจว่าอดีตสโมสรเก่าของเขาได้แก้ปัญหาตำแหน่งผู้รักษาประตูเรียบร้อยแล้ว รู้ไหมเลเมนเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่จะมาเสริมทีมนี้ เขาจะเป็นผู้รักษาประตูของแมนยูไปนานอีกถึง10ปีเป็นอย่างน้อย เขาแข็งแกร่งดุจหินผาไม่ซับซ้อนแค่ทำหน้าที่ให้สำเร็จ ถ้าคุณต้องการให้เขาออกมารับบอลในกรอบเขตโทษ6หลาเขาก็จะออกบอลสำเร็จอย่างสวยงาม คุณต้องการผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้และเล่นได้อย่างสม่ำเสมอคุณก็รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนในช่วง7นาทีท้ายของช่วงต่อเวลาพิเศษเขาออกมาและรับบอล2ครั้งในกรอบเขตโทษของตัวเองได้อย่างสบายๆช่วยลดแรงกดดันให้กับแนวรับเป็นการช่วยกองหลังอย่างแท้จริง มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆที่รู้ว่าผู้รักษาประตูของคุณจะอยู่ที่ไหนเมื่อคุณหันหลังกลับมาและเลเมนก็เป็นหนึ่งในนั้นสุดยอดครับสื่อถือโตอีหลีครับพี่น้องเอ้ยถือน้ำครับผมก็ขออนุญาตขอโทษเลมเมนเด้อแต่ก่อนครับยังบ่ได้โซ่ฟอร์มยังบ่เห็นอันบ่ฮับผมด่าน้องมันหลายคักอยู่ครับผมขอพระอภัยนำเด้อพี่น้องเด้ออย่าสีด่ากันเด้อ อันตะกี้อันผมคิดว่าแต่ไปซื้อดอนลาลูมามามันสิเก่งกว่าครับพี่น้องตอนแรกก็ด่าคักด่าแน่ก็ต้องขอบคุณบริหารล่ะครับที่ซื้อถือคนครับพี่น้องเอ้ยมันของจริงครับเล่มเม่นอันนิ่งอีหลีครับส่วนอันหามือสองดีๆมาไว้เนี่ยพี่น้องเอ้ยบักบ่ยินดีก็ขายซะของเดวนานาก็ขายซะซื้อมือสองอันเอามาไว้อัน เป็นยางอะไรแต่เล่มเม่นในมือหนึ่งอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่คือสงครามแมนยูนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่28ธันวาคมนะครับ